นี้เราอยู่ที่วัดบ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนครับผม เพื่อมาร่วมงาน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปีชาตกาลครูบาศรีวิชัยนะครับ ซึ่งถือว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่ได้รับการเคารพนับถืออย่างมากในภาคเหนือนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในบริเวณรอบไม่แน่ใจน่าจะอุโบสถนะครับ สังเกตดูครับผม นี่ครับยังคงเป็นลานทรายในรูปแบบเดิมอยู่ นี่คือตัวแทนของมหาสมุทรที่อยู่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุที่เป็นที่ตั้งของสวรรค์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในวันนี้มีพิธีแห่นะครับ เพื่อระลึกถึงความดีงามของครูบาศรีวิชัยรวมไปถึงอริยสงฆ์อีกสองท่านนะครับ ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาอำเภอลี้นะครับ ด้านหลังเราก็จะเห็นขบวนแห่นะครับ ที่เป็นการอัญเชิญนะครับ เครื่องดนตรีล้านนาโบราณนะครับ รอเป็นการแห่รอบอุโบสถแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูพิธีนี้ไปด้วยพร้อมๆกันครับผมนี่จะเป็นขบวนแห่ของบรรดาเหล่าผู้ศรัทธาในครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ซึ่งทุกๆวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนจะมีการร่วมทำบุญนะครับ เฉลิมฉลองในปีชาตกาลของท่านเป็นประจำนะครับผม ก็จะมีเครื่องตีนะครับ กลองยาวฆ้อง แล้วก็ขบวนแห่นะครับที่ระลึกถึง ครูบาทั้งสามนะครับ อันแรกเลยนะครับครูบาศรีวิชัยนะครับผม และท่านที่สองที่ตามมาด้านหลังจะเป็นรูปของครูบาขาวปีนะครับเป็นลูกศิษย์ของครูบาศรีวิชัย และครูบาชัยวงศาถือเป็นสามอริยสงฆ์คนสำคัญแห่งอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับผม ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงกว่าครับขบวนแห่สังเกตดูครับถอดรองเท้าเดินกลางลานทราย ผมเองก็ถอดรองเท้าครับร้อนมากเลย แต่ความศรัทธาครับผม ไม่เคยที่จะหยุดยั้งอะไรได้ครับ ก็ถือเป็นการแสดงความกตัญญูต่อ ผู้ที่มีคุณูปการต่ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับครูบาศรีวิชัยครับ ครับความสำคัญของวัดบ้านปางก็คือที่บ้านปางอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับก็คือเป็นบ้านเกิดของครูบาศรีวิชัยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับครูบาท่านก็จะได้รับการเก็บไว้เป็นอย่างดียกตัวอย่างเช่นด้านหลังเรานี้นะครับผมอันนี้คือบ่อผสมปูนที่ครูบาศรีวิชัยเคยทำการผสมปูนเพื่อการสร้างวิหารในวัดบ้านปางแห่งนี้นะครับแทบจะเรียกได้ว่าทุกหนทุกแห่งในวัดแห่งนี้มีแลนด์มาร์คนะครับมีเรื่องราวของครูบาศรีวิชัยอยู่ทางนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผม ถึงเรื่องราวของ พระสงฆ์ผู้ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธาของชาว อำเภอลี้และก็ในส่วนของชาวเหนือทั้งหมดนะครับผม โชคดีจริงๆนะครับสำหรับการมาวัดบ้านปางวันนี้มีการ บวชลูกแก้วนะครับแบบประเพณีไทยใหญ่ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนนะครับผม ถ้าจะไปดูต้องไปดูถึงแม่ฮ่องสอนแต่สำหรับวันนี้ที่ลำพูนก็มีนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม